พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารแห้งที่เก็บไว้ได้นานๆน้ำพริกทั้งหลายน้ำจิ้มทั้งหลายเพียงแค่นี้เนี่ยฮะก็ทำให้หัวใจล้มเหลวเนี่ยอาการดีขึ้น ครับตอนนี้กำลังมีการรณรงค์ให้คนไทยเราเนี่ยทานอาหารเค็มให้น้อยลงนะฮะโดยเน้นที่การเกิดโรคไตการทานอาหารเค็มเนี่ยมีผลต่อโรคหัวใจด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโรคหัวใจล้มเหลวนะฮะหัวใจล้มเหลวก็คือว่ากล้ามเนื้อหัวใจเราเนี่ยบีบตัวไม่ดีนะฮะบีบตัวไม่ดีและอีกข้อหนึ่งก็คือคนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะฮะเนื่องจากว่าเวลาที่เรามีโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ยนะฮะ มันจะมีการคั่งของเกลือและน้ำในร่างกายเพิ่มขึ้นทำให้เราเนี่ยมีอาการขาบวมท้องโตท้องอืดเหนื่อยง่ายนอนราบไม่ได้ก็ต้องมาโรงพยาบาลหมอก็จะรักษาเบื้องต้นโดยการให้ยาขับปัสสาวะขับเกลือและน้ำออกแล้วเราก็ยุบบวมแล้วเราก็อาการดีขึ้นวิธีง่ายกว่าก็คือเราสู้อย่าเอาความเค็มใส่ปากเราจะดีกว่าทางการแพทย์เราเนี่ยแนะนำว่าวันหนึ่งเนี่ยคนเราไม่ควรบริโภคเกลือเกิน2กรัมต่อวันวิธีที่จะบริโภคเกลือน้อยลงก็คือ 1. อย่าซื้ออาหารทานเองนะครับ 2. ทำเองที่บ้านอาหารทานที่บ้านนะฮะพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารแห้งที่เก็บไว้ได้นานๆเช่นเต้าหู้ยี้กุ้งแห้งหมูหยองกุนเชียงน้ำพริกทั้งหลายน้ำพริกปลาทูน้ำจิ้มทั้งหลายพยายามหลีกเลี่ยงนะฮะเพียงแค่นี้นะฮะก็ทำให้หัวใจล้มเหลวเนี่ยอาการดีขึ้นนะครับ